ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟัง ทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมกำลังเล่าเรื่องวันที่2กุมภาพันธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ งานวันเกษตรแห่งชาติหรือจะเป็นงานเกษตรแฟร์แล้วก็เรื่องราวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้จะต้องคุยถึงเรื่อง วันที่2กุมภาพันธ์ นะครับ ต่อไป คืออะไร คือจะบอกว่า ความสำคัญของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ในอดีต เราเริ่มต้นมีโรงเรียนประถมกสิกรรม นะฮะที่ตั้งปัจจุบันก็คือสนามศุภชลาศัย และเราก็มี การจัดงานเกษตร ที่ทุ่ง ประทุมวัน ในสมัยปลายสมัยรัชกาลที่5เรียกงานแสดงกสิกรรมและพาณิชการ นะครับและ เกษตรก็ย้ายมาที่วัดพระประโทนแล้วก็ไปที่บางเบิดที่ประจวบระยะหลังก็มีวิทยาลัยเกษตรกรรม แม่โจ้ที่เชียงใหม่คอหงที่สงขลาแล้วก็โนนวัดที่นครราชสีมา และท้ายที่สุด 2486 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็กำเนิดเกิดขึ้นที่ทุ่งบางเขนและก็ขยายไปยังวิทยาเขตต่างๆอีกหลายวิทยาเขตทั่วประเทศไทยอันประกอบด้วยวิทยาเขตสกลนครวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนครนะครับ วิทยาเขตกำแพงแสน วิทยาเขต ที่ศรีราชา นะครับ ก็และยังมีศูนย์สถานีวิจัยอีกหลากหลายแห่ง นะครับ พี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งแต่ครั้งบูรพาจารย์เราได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น เดี๋ยวนี้เราเห็นพืชผลทางด้านการเกษตรเราเห็นโคเนื้อ โคนมแพะแกะ ไก่เป็ดอะไรนี่เราเฉย เรารู้สึกเฉยๆแต่ถ้ามองย้อนไปในอดีตนั้น นะฮะ ต้องบอกว่ามีประวัติความเป็นมายาวนาน เราเห็นต้นองุ่น นะครับเราเห็นแอปเปิลท้อสตรอเบอรี่ นะครับสิ่งเหล่านี้เกิดจากความมานะบากบั่น แล้วก็การวิจัยของ อาจารย์ นิสิตในมหาวิทยาลัยมาโดยตลอดนะครับ ผมยกตัวอย่าง เนื่องจากว่าผม เป็นผู้ตั้งวงรวมดาวกระจุยของเกษตร พื้นที่ตั้งของวงดนตรีเนี่ย เราก็ใช้โรงแรมไก่ และ ตรงนั้นจะมีห้องมืด เป็นห้องส่องไข่ ในสมัยอดีตตั้งแต่ครั้งคุณหลวงสุวรรณวาจกสิกิจ เราพัฒนาพันธุ์ไก่ โดยการที่ มี การแข่งขัน แม่ไก่ไข่ดก คืออะไรครับ ก็คือว่า จัดเป็นโรงแรม แล้วก็ใครที่คิดว่า มี พันธุ์ไก่ที่ไข่ดกดีให้เอามาประกวด นะครับแล้วก็มานั่งนับกันว่า ไก่ตัวไหนไข่ดีที่สุดนั่นเป็นจุดเริ่มต้น ของการพัฒนาวงการเลี้ยงไก่ในบ้านเรา จนกระทั่งบ้านเรานั้น นอกจากไก่พื้นบ้าน เราก็มีพันธุ์ไก่ไข่โรดไอแลนด์เลดมีพันธุ์ไก่ วันนี้ก็มีไก่ตะเภาทองไก่สามสายพันธุ์อะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายหลากหลาย จากการเลี้ยงไก่พื้นบ้าน วันนี้ มีการเลี้ยงไก่แบบอุตสาหกรรม ที่เราเห็นมีการควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นอาหาร นะเพื่อไม่ให้ไก่คุ้ยเคียอาหารเป็นสิ่งที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ลูกไก่เล็กๆเขาก็มีอุปกรณ์ตัดปากไก่ เพื่อไม่ให้จะงอยปากด้านบนมันยาว แล้วมันมาคุ้ยอาหารนะฮะเราก็พัฒนาไปเลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่ จนกระทั่งวันนี้ ถ้ารายไม่ใหญ่จริงเนี่ยอยู่ไม่ได้เป็นการเลี้ยงแบบอุตสาหกรรมไปแล้ว ไก่จะไปสวรรค์ นะฮะก็ไปสวรรค์อย่างสงบ จากไก่ทั้งตัวออกมาเป็นแพ็คเป็นน่องไก่เป็นอกไก่เป็นปีกไก่เป็นชิ้นส่วนต่างๆไส้ไก่กลับไปเลี้ยงปลาในบ่อหรืออะไรอย่างนี้ นี่ก็คือวิวัฒนาการผมยกตัวอย่างเรื่องไก่ องุ่น สมัยก่อนนะตอนทิดบ้วนออกมาจำได้ว่า เมื่อราวปี 2508 โดยประมาณนะ ผมนี่ป่วยหนัก แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยายมราช เดินไม่ได้อยู่3 เดือน วันไหนถ้าใครเอาองุ่นมาเยี่ยมเนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็นผลไม้ทิพย์เลยเพราะอะไร เพราะตอนนั้นเราต้องนำเข้าองุ่นมาจากต่างประเทศ เรายังปลูกไม่ได้ครับ ต่อมา ท่านศาสตราจารย์ปวินปุณศรี ก็เป็นผู้เริ่มต้น ให้พี่บุญเลี้ยง ซึ่งเป็นเกษตรกรอยู่ที่สัมพราน มาเรียน นะฮะทำปัญหาพิเศษวิจัยเรื่อง การขยายพันธุ์องุ่น และเริ่มมีการปลูกองุ่น แรกๆก็พยายามไปปลูกชลบุรี และไปปลูกเพชรบุรีหรือที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยไม่มีองุ่นกิน นะครับ และมาประสบความสำเร็จ ที่สำพราน นครปฐม และเราก็พัฒนาการปลูกองุ่น นักวิชาการด้านองุ่นจากท่านศาสตราจารย์ประวินปุณศรีก็มาท่านอาจารย์ชูพงศ์สุกุมลนันท์อาจารย์ดร.สุรศักดิ์นินนท์ นะครับ เนี่ยก็พัฒนามาเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ ก็มีการศึกษาค้นคว้าวิจัย มีอาจารย์ดร.สุรนันท์อีกคนหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงเมื่อครู่ จนเดี๋ยวนี้เราเห็นองุ่นเกลื่อนกลาดไปหมดจากปลูกที่สามพราน นะเราก็ขยายพื้นที่ปลูกไปจนกระทั่งมีผลิตภัณฑ์ไวน์องุ่นอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย ไม้ดอกไม้ประดับ แต่ก่อนเนี่ย ดาวเรือง บ้านเราดาวเรืองดอกเล็กๆปลูกแล้วก็ไม่เป็นโลเป็นพาย ท่านศาสตราจารย์ดร.สมเพียรเกษมทรัพย์อาจารย์ผม ท่านก็วิจัยเรื่องดาวเรือง ปลูกดาวเรืองดอกโตๆนะพันธุ์สีเหลืองไข่อ่ะพันธุ์อเมริกันนะ จนกระทั่ง ปัจจุบัน ก็เป็น ธุรกิจใหญ่โตตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ดาวเรืองการปลูกดาวเรืองการปลูกดาวเรืองแล้วไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ มากมายก่ายกอง นะครับนี่ก็เป็นผลงานวิจัยของคณาจารย์ในอดีตแล้วมีอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับสมัยก่อนเราก็ไม่รู้จักดิน เราก็ศึกษาค้นคว้าวิจัยเรื่องโรค เราเห็นต้นไม้ป่วยเราก็ไม่รู้มันเป็นอะไร เราก็มาศึกษาเห็นไหมฮะมีศาสตราจารย์ดร.ธีระสุตบุตรก็ มาเผยแพร่ความรู้ด้าน ไวรัสพืช นี่ผมก็เรียกท่านว่าบิดาแห่งไวรัสพืช ท่าน อาจารย์ผมท่านหนึ่งนะครับ ก็คือดร.อรุณจันทนาโอ เนี่ยท่านก็มาเผยแพร่ความรู้เรื่องไส้เดือนฝอย นะครับสอนลูกศิษย์ เนี่ยผมก็เรียกท่านว่าบิดาแห่งไส้เดือนฝอย นะมีตั้งหลายท่าน นะท่านอาจารย์หม่อมชวนิตนะ เริ่มต้นการเลี้ยงโคนมสมัยผมเป็นนิสิตก็ไปกินน้ำนมที่บ้านท่านอาจารย์หม่อม มีธุรกิจส่งนมโดยนมจากเกษตรไปส่งตามบ้านโดยนิสิตเกษตร เนี่ยครับ ต้นกระดุมทองเลื้อย วันนี้เราเห็นเกลื่อนกลาดอยู่ตามชายบ่อ นะหรือตามพื้นที่ลาดเอียงต่างๆเนี่ย เมื่อตอนงานเกษตรราวปี 2515 เข้ามาแสดงในงานเกษตรโดยภาควิชาพืชสวน ตอนนั้นกระถางหนึ่งนะฮะ กระถางแค่แบมือออกเนี่ยกลางมือออกเนี่ยกระถางหนึ่งที่70กว่าบาท70กว่าบาทเมื่อปีพ.ศ. 2515 นะครับ คิดดูสิว่าต้นมันแพงขนาดไหน เดี๋ยวนี้ เราก็ขยายพันธุ์ ต้นแก้วมังกร แต่ก่อนบ้านเราก็ไม่มี เราก็นำเข้ามาจาก เวียดนามโดย ผู้ที่คัดเลือกพันธุ์มาก็คือดร.สุรพงศ์โกศยจินดา ใช่ไหมฮะเราก็มีแก้วมังกร เดี๋ยวนี้นำมาจาก เวียดนามไต้หวันมาปลูกมาพัฒนาเป็น ผลไม้ พื้นบ้านไปแล้ว ฝรั่งสมัยก่อนเราก็ลูกเล็กๆเกษตรก็พัฒนามานะฮะ เป็นฝรั่งลูกโตโตโตมากใหญ่มากคนกินไม่ชอบชอบลูกย่อมย่อมตอนแรกก็ลูกชอบลูกโตๆมาชอบลูกย่อมย่อม เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมพูดถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ย เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึง พระคุณของครูบาอาจารย์ สถาบันที่ผมรักยิ่งชีพ คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เกษตรศาสตร์ใหญ่โตเกษตรศาสตร์เราบอกว่า เกษตรศาสตร์ของเรานั้น เป็นสถาบันที่รับใช้ประชาชนเพราะเกษตรศาสตร์มาจากภาษีของประชาชนนั่นเอง นะครับก็ขอให้กำลังใจน้องๆนักวิชาการนักวิจัยรุ่นหลังอย่าได้ท้อถอยเราจะต้องรบกับความยากจนเหมือนที่อดีตครูบาอาจารย์เกษตรท่านได้บอกกล่าวกับพวกเราไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้จึงขอยกย่องเชิดชูสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งและขอกราบคารวะ บุรพาจารย์คณาจารย์ทุกท่านที่ได้อบรมสั่งสอนทิดบ้วนบางประมามาแล้วก็ขอลำลึกนึกถึงลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ออกไปทำงานรับใช้ประชาชนก็ขอได้รับกำลังใจจากอาจารย์บ้วนด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร